พี่ๆเคยสงสัยไหมว่าเครื่องเชื่อมอาร์กอนบางเครื่องก็เชื่อมอลูมิเนียมได้บางเครื่องก็เชื่อมอลูมิเนียมไม่ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังเครื่องเชื่อมอาร์กอนจะแยกออกเป็น 2 ประเภทนะครับผมประเภทแรกก็คือเครื่องเชื่อมอาร์กอนที่จ่ายกระแสออกเป็น DC Direct Current หรือว่ากระแสตรงนะครับซึ่งเครื่องประเภทนี้จะเอาไว้สำหรับงานเหล็กสแตนเลสไทเทเนียมทองเหลืองทองแดงพวกนี้ได้หมดเลยนะยกเว้นอลูมิเนียมนะครับการจ่ายกระแสของมันเนี่ยขั้วบวกก็จะจ่ายความร้อนออกมาที่ 70% ขั้วลบก็ 30% ซึ่งอันนี้ผมเคยทำคลิปไปให้ดูแล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะต่อสายสายเชื่อมต้องเข้าขั้วลบและสายดินเข้าขั้วบวกประเภทที่ 2 จะเป็นเครื่องเชื่อมอาร์กอนที่จ่ายกระแสออกเป็น AC นะครับหรือว่า alternative current กระแสสลับนะความร้อนที่มันจ่ายออกมาเนี่ยจะเป็น 50 กับ 50 นะครับทั้งขั้วบวกและขั้วลบอันนี้จะเอาไว้เชื่อมอลูมิเนียมโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นส่วนเรื่องการต่อสายเชื่อมก็สามารถต่อสลับได้เลยนะครับบวกลบเข้าด้านไหนก็ได้ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเชื่อมให้ดูระหว่าง DC เชื่อมอลูมิเนียมกับ AC เชื่อมอลูมิเนียมนะครับไปดูกันเลย จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับเอา DC เชื่อมอลูมิเนียมนะหน้าผิวมันจะไม่เปิดเลยนะครับพอเราใช้เป็นตัว AC เชื่อมเนี่ยสามารถเชื่อมได้ปกติแนวเชื่อมสวยๆเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้าเกิดจะหาเครื่องเชื่อมอาร์กอนเอาไว้เชื่อมงานอลูมิเนียมสังเกตหน้าตู้จะต้องมีตัว AC เขียนไว้ด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เครื่องเชื่อมที่สามารถจ่ายกระแสเป็น AC ได้ก็สามารถปรับเลือกให้จ่ายกระแสเป็น DC ได้ด้วยนะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ครับ